สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จ้า วันนี้มาโชว์หน้าโชว์ตากันหน่อย แต่ไม่ได้ทำกับข้าวหรอกนะ แต่จะเอาวันนี้ไปช้อปปิ้ง มีแต่ผลไม้ทั้งนั้นเลยจ้ะ สบายดีกันหรือเปล่าจ้า เพื่อนๆ จ๋า คิดถึงเพื่อนๆ ทุกๆ คนนะจ๊ะ เพื่อนเก่า คิดถึงมากมาก แล้วก็เพื่อนใหม่ด้วยจ้ะ เนี่ยมาดู ตู่ออกไปซื้อผลไม้มา รู้จักกันไหมเนี่ย ว่ามีผลไม้อะไรเนี่ย มีใครรู้จักลูกไอ้นี้มั่งเนี่ย ลูกแดงๆ เนี่ย เนี่ย เขาเรียกลูกอะไรเนี่ย เก็บตามป่ามานะเนี่ย แต่มันเปรี้ยวนะ มันจะออกมาเป็นพวงๆ อย่างเงี้ยนะเพื่อนๆ เนี่ย อีนี้เก็บมา แต่นี่ไม่ได้เก็บ อีเนี้ยซื้อ เอามาใส่ มีน้ำตาล มีอะไรใส่ เขากินเปรี้ยวๆ อ่ะ เนี่ย นี่ เห็นไหม ลูกแดงแดง แต่มัน เปรี้ยว เมื่อกี้ไปซื้อมานี่ ลูกแกช องุ่นไร้เม็ด <laughs> โอ้ย ร่วงไอ้ตุ๊บตับไปเลย ไม่มีคลิปอะไรเลยก็เอาผลไม้มาอวดดิ เห็นไหม หน้าร้อนทานผลไม้เยอะๆ เยอะๆ ผลไม้ป่าของเนเธอร์แลนด์เพื่อนๆ จ๋า อีอันนั้นที่พี่ตู่บอกจะไปเก็บอะ พวกตุรกีเขามาเก็บไปหมดแล้ว แล้วมีเนี่ย พอดีไปเห็นไว้รีบพากันไปเก็บกับป๋าเนี่ย ได้มาเนี่ย ลูกแดงแป๊ดเลยนี่ เห็นไหม น่าทานไหม มาวันนี้เรียกทานผลไม้ กับข้าวคงจะไม่ได้ทำหรอก เดี๋ยวจะไปรับหลาน หลานสาว ลูกของลูกสาว วันนี้ต้องเป็นคุณย่าเลี้ยง ซื้อมะม่วงดิบมาจ้ะ แล้วเปลี่ยนซื้อแตงมาเนี่ย แตงไทย เป็นแบบนี้อีกอย่างเลยเนี่ย ซื้อมาเนี่ย หวานเจี๊ยบเลยเนี่ย เห็นไหม มะม่วง แตงไทย แตงไทยฝรั่งจ้ะ ลูกใหญ่ๆ นะจ๊ะ นี่ มาทานลูกเกดด้วยกัน หวาน หวานเจี๊ยบเลยเนี่ย ต้องเน่งต้องเน่งเนี่ย หวานหวาน อีนี่หวาน อีนี่เปรี้ยว <laughs> เปรี้ยว เปรี้ยวจริงๆ เลยเนี่ย เดี๋ยวทำพริกเกลือโรยมันไปใน รูดๆ แล้วเราก็ใส่ไปในพริกเกลือไปเลยเนี่ย อุ้ย ใส่ผิด โอ้ย นะ โอเคนะจ๊ะ พี่ตู่ก็นี่แหละ มีอะไรมาฝากแล้ว ก็มีผลไม้นะจ๊ะ วันนี้ คลิปนี้ก็ไม่แค่นี้แหละจ้ะ บายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำกับข้าวนะจ๊ะ บายบาย นี่ เปรี้ยว